COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะ เฝ้าเดี่ยวในวันนี้จากพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่งถึงสิบสี่ เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกฟาริสีได้ยินข่าวว่าอาจารย์เยซูมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์นความจริงพระเยซูไม่ได้ทรงให้บัพติศมาเองแต่สาวกของพระองค์เป็นผู้ให้พระองค์จึงเสด็จออกจากแคว้นยูเดียกลับไปที่แคว้นกาลิลีอีกพระองค์จำเป็นต้องเสด็จผ่านแคว้นสมาเรียจึงเสด็จผ่านเมืองหนึ่งชื่อสีคาในแคว้นสมาเรียซึ่งอยู่ใกล้ที่ดินที่ยาโคบให้กับโยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบก็อยู่ที่นั่นพระเยซูทรงเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยจึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้นเวลานั้นประมาณเที่ยงมีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมืองหญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่าทำไมท่านซึ่งเป็นคนยิวจึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉันซึ่งเป็นหญิงชาวสมาเรียเพราะพวกยิวไม่คบหาพวกสมาเรียเลย พระเยซูตรัสตอบนางว่าถ้าเธอรู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเธอว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างก็คงจะขอจากท่านผู้นั้นและผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เธอนางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะท่านไม่มีถังตักและบ่อนี้ก็ลึกท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหนท่านใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเราผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ ยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้รวมทั้งบุตรทั้งหลายและสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยพระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีกแต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้นจะไม่มีวันกระหายอีกเลยน้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ หลังจากที่พระเยซูรับบัพติศมาจากยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนแล้วเนี่ยพระองค์ก็เสด็จกลับไปที่กาลิลีนะคะแล้วก็เดินทางเพื่อทำพระราชกิจในหลายๆเมืองซึ่งตอนนี้ในบทที่สี่ที่เราได้อ่านไปสักครู่นี้นะคะก็คือพระเยซูเองเนี่ยได้เสด็จมาอยู่ที่แคว้นยูเดียที่นี่เนี่ยได้มีคนมากมายเลยที่ติดตามพระองค์ซึ่งทำให้พวกฟาริสีก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ว่าเนื่องจากเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พระองค์ก็เริ่มทำพันธกิจ ซึ่งต้องให้สำเร็จตามที่พระเจ้าพระบิดากำหนดไว้พระองค์จึงออกจากการขัดแย้งนี้ก่อนจนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดไว้ก็พระองค์ก็เลยเดินทางกลับไปที่แคว้นกาลิลีนะคะตอนนี้การที่เราเออจะเดินทางจากยูเดียไปกาลิลีเนี่ยเส้นทางที่ใกล้ที่สุดในเวลานั้นก็คือการเดินทางผ่านแคว้นสมาเรียซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยชาวยิวเขาไม่ทำกันนะคะแต่เขาเองยอมที่จะเดินเนี่ยอ้อมไปอีกทางหนึ่งเพราะว่าคนยิวเนี่ยเกลียดชังชาวสมาเรียเนื่องจากว่าชาวสมาเรียเนี่ยเป็นลูกผสม ระหว่างยิวกับต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในสมาเรียนะคะเมื่อตอนที่อาณาจักรเหนือแล้วก็เมืองหลวงสมาเรียเนี่ยพ่ายแพ้ต่ออัสซีเรีย แต่พระเยซูเองเนี่ย ก็ได้ฉีกกรอบวัฒนธรรมแบบนั้นไปแล้วก็ ทรงเลือกที่จะเดินผ่านสมาเรียแทนนะคะแล้วก็ไม่ทรงรังเกียจคนที่สังคมมองว่าต้อยต่ำ แล้วก็สิ่งที่พระเยซูทำมากกว่านั้นก็คือว่า พระองค์ได้สนทนากับหญิงชาวสมาเรียที่พระองค์ไม่เคยพบมาก่อนเลย แล้วก็หญิงชาวสมาเรียเนี่ยก็ประหลาดใจมากเลยที่ว่าชายชาวยิวคนเนี้ยมาขอน้ำจากเธอซึ่งตามปกติชาวยิวเขาจะไม่คบหาหรือพูดคุยกับชาวสมาเรียเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกับคนแปลกหน้าหรือแม้แต่การดื่มน้ำจากภาชนะของผู้หญิงสมาเรียก็จะถือว่าเป็นมลทินนะคะพระเยซูเองเนี่ยไม่เพียงสนทนาตามธรรมดานะคะไม่เพียงแค่มาขอน้ำดื่มเท่านั้นแต่ว่าบทสนทนาของพระองค์เนี่ยนำไปสู่การประกาศเป็นการเปิดเผยความจริงว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดผู้ที่สามารถประทานน้ำดำรงชีวิตให้แก่เธอได้เป็นน้ำแห่งชีวิตที่สามารถดับความหิวกระหายแห่งความปรารถนาและความต้องการของมนุษย์นั้นได้ตลอดไป แล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์เพื่อนำไปสู่ความรอดซึ่งแตกต่างจากบ่อน้ำของยาโคบที่สามารถดับกระหายได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น นะคะจากพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตอบสนองนะคะได้โดยการที่เราเองเนี่ยนะคะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเวลาและแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเรา เราสามเราต้องตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆด้วยการขอการทรงนำจากพระเจ้านะคะไม่ใช่ ใช้อารมณ์ความรู้สึกของเราเป็นตัวกำหนดในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในการดำเนินชีวิตเราเห็นว่าพระเยซูเองเนี่ย ในขณะนั้นเนี่ยนะคะพระองค์ก็ถอยออกมาจากความขัดแย้งที่ พวกฟาริสี ที่ อยู่ที่แคว้นยูเดียพระองค์ไม่ได้จัดการกับพวกนั้นแม้ว่าพระองค์สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะว่าพระองค์เองก็ เต็มไปด้วยสติปัญญานะคะแล้วก็สิ่งที่พระองค์ทำนั้นก็คือว่าพระเจ้าก็รับรองพระองค์แต่เพราะว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาจัดการกับเรื่องเหล่านี้นะคะซึ่งทรงทราบดีว่าแผนการของพระบิดาเนี่ยกำหนดเอาไว้อย่างไร นะคะนี่ก็คือประการแรกที่เราเองเนี่ยต้องตอบสนองแบบนี้จริงๆนะคะให้เราเองเข้าใจแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเรา อีกประการหนึ่งนะคะก็คือ ให้เราเองเนี่ยตระหนักว่าข่าวประเสริฐมีไว้สำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครมีฐานะมีชีวิตในอดีตแบบไหน เราต้องพร้อมแล้วก็ฉวยโอกาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐทุกเวลาทุกสถานที่พระเยซูเองก็ทรงเป็นแบบอย่างแก่เรานะคะโดยที่พระองค์ไม่ได้รังเกียจชาวสมาเรียเลยแต่ว่ามีใจรักห่วงใยพวกเขายอมเข้าไปหาประกาศนะคะแม้เขาเองไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ในฐานะที่เราเองเนี่ยเป็นสาวกที่ติดตามพระองค์ เราก็ควรทำแบบพระองค์เช่นกันเราสามารถที่จะประกาศได้กับทุกๆคนเราสามารถจะประกาศได้กับคนที่ เขาเองอาจจะไม่ได้รักกับน่ารักกับเรา นะคะแต่ว่าให้เราเองมีหัวใจเหมือนกับพระเยซู และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เป็นสิ่งสุดท้ายอยากให้พี่น้องเองได้ลองคิดดูว่า เราเองมีเป้าหมายชีวิต แค่ในโลกนี้หรือ มีเป้าหมายไปถึงความรอดและก็ชีวิตนิรันดร์ ถ้าเราตอบว่าเออเรามีเป้าหมาย เป้าหมายในชีวิตของเราก็คือความรอดและชีวิตนิรันดร์ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรแสวงหาเนี่ย และเรากระหายหาในชีวิตของเราเนี่ยคืออะไร เป็นความสะดวกสบายทรัพย์สินเงินทองตำแหน่งฐานะหรือชีวิตจิตวิญญาณที่แข็งแรงเติบโต ขอให้เราเองเป็นคนที่มีความหิวกระหายในฝ่ายวิญญาณ แล้วก็แสวงหาพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดในโลกนี้นะคะเพื่อที่เราเองจะเป็นเหมือนกับที่พระเยซูได้ทรงบอกเอาไว้ใช่ไหมคะว่าให้เราเองเนี่ยนะคะ หิวกระหายในฝ่ายวิญญาณนะคะให้เราดื่มน้ำที่พระองค์จะประทานให้กับเราซึ่งไม่มีวันกระหายอีกเลย แล้วก็น้ำนั้นเนี่ยจะกลายเป็นบ่อน้ำพุ นะคะในตัวของเราที่จะพุ่งขึ้นจนถึงชีวิตนิรันดร์ด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือว่าอยากให้เราได้มีโอกาสอธิษฐานด้วยกันนะคะในสิ่งที่พระเจ้าได้พูดกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตที่ให้พระเจ้านำเราเรียนรู้แผนการของพระเจ้าแล้วก็การที่เราเองจะมี ชีวิตแห่งการประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็เรามีเป้าหมายนะคะเพื่อที่เราเองจะแสวงหาพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดในโลกนี้นะคะเราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานขอทรงโปรดให้เราพึ่งพาและให้พระองค์นำเราเสมอในทุกการตัดสินใจ เพื่อเราจะอยู่ในแผนการที่พระองค์มีต่อเราและสามารถทำให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ทรงมีไว้สำหรับเราในแต่ละคน ขออย่าให้เราทำตามอำเภอใจของเราหรือทำตามอารมณ์ความรู้สึกของเรา ขอพระเจ้าทรงทำลายความเย่อหยิ่งในใจที่จะทำให้เรานำหน้าพระองค์และอย่าให้เราล้มเลิกเมื่อเราเผชิญปัญหา แต่ให้เรามีภาระใจเสมอในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระองค์ พระเจ้าขอพระองค์ให้เราเองนะเป็นคนที่ประกาศข่าวประเสริฐอย่างไม่ย่อท้อมีใจรักห่วงใยทุกคนที่ยังไม่ได้รับความรอดโดยไม่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเป็นใครแบบไหน ให้เราฉวยโอกาสที่จะประกาศเสมอ ทุกที่และทุกเวลา และสุดท้ายให้เรามีชีวิตที่แสวงหาพระเจ้ามากกว่าแสวงหาสิ่งอื่นใดในโลกนี้ไม่หิวกระหายทรัพย์สมบัติหรือสิ่งต่างๆที่เป็นหยากเยื่อที่ไม่จีรังยั่งยืนเหมือนจิตวิญญาณ เรารู้ว่าเมื่อเรามีพระองค์ในชีวิตอย่างแท้จริงเราจะไม่กระหายสิ่งเหล่านี้อีกเลย พระองค์เท่านั้นที่เราจะกระหายหา ขอทรงเติมเราให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเพื่อจะมีชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน